สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวชาแนลนะคะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็มาตามแนวทางนะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะท่านผู้ชม อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะสำหรับแม่ย่าตะเคียนทองนะคะบุษราค่ำเนาะท่านผู้ชม ก็มีคนเอาสุดมาถวายคือเก่านะคะสงสัยเพิ่นจะมีโชคมีลาภ
อืมเนาะเป็นชุดที่เขาเคยเคยอยากได้เอามาถวายเพิ่นเนาะ
มากับอัน นี่นะคะท่านผู้ชม
สีสมงามค่ะ
เดี๋ยวก็จะจุดธูปแล้วค่ะก็จุดธูปเก้าดอก
มีแต่สีงามๆแต่สีสวยๆแต่สีงามๆ
นี่ตะเกาตะเกาหันพ่อพ่ออยู่นี่เด้เจ๊ นี่มองนี้ตั้งขึ้นมองไปเห็นโดดเห็นหน้าเพิ่นโดด
อืม
นี่ตะเกาจะอยู่มองนี่
นั่นเด้ตาเพิ่นเตรียมมงๆอยู่ไปจุดบ่นั่นเด้ตาเพิ่นนั่นเด้
อืม นั่นเห็นบ่
อืม นั่นเด้ตาเพิ่น
ยายยายมายายกัดนี่เนาะเห็นเพิ่นเนาะ
นั่นเด้ตาเพิ่นนั่นเด้อืม
นี่เนาะนะคะผู้ชมมันก็จะมาจุดธูปแล้วก็จะเอาแป้งมาลูบ
นี่ล่ะ
เพิ่นลืมตาเหลี่ยมมงๆอยู่
นะคะ ถ้าเปิด ยาจะให้เป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้เด้อนะคะท่านผู้ชม
ขออนุญาตเพิ่นค่ะ
ปุ่นมีคนมาทำความสะอาด้เพิ่นเนี่ย
สาธุเด อ
อืม
อาขอ
เขาเจ้ามาทำความสะอาดให้เพิ่น
ลูกหลานขอ อนุญาตได้
อ
แม่เด้อืเจ้าค่ะ
ม
มาขอเพิ่งบุญบารมีแม่ย่านี่ล่ะ
เนี่ยนะคะสุดเด้อนะคะ
ที่คิดเลขนี้
ซื้อแม่ย่าอันบุษรา
ไม่ใช่ที่หกเลย
หวยรัฐบาลไทยงวด
ค่ำ
อ่าแม่ย่าบุษราคำคือกำมลลูกหลานกะมาขอเพิ่งบุญบารมีแม่เด้อลูกหลานกะบ่ได้มา
หนึ่งตุลา ฟาดแนมไป
ลบลู่รบกวนหยังดอกลูกหลานกะมาพึ่งบุญบารมีแม่ย่าบุษราคำนี่ล่ะเจ้าค่ะ
เนาะ
เออ
หนึ่งตุลาสามตัวเด้อเนาะ
ทุกบ้านป่าหามบ้านลือก็อยู่นี่ล่ะหยังก็ได้แต่แนวดีๆ
อืม
อันขอ
อ่ะจะมอง
จุดธูป
โปรด
ไปเห็นตัวเลขนะคะท่าน
เอาเนาะ
เมตตา
ผู้ชมคะอ่ะ
อ่า ประทานพรให้ในเด้อแม่ย่าบุษราคำผู้ขาสิจุดธูปนี่ก็คือ
เดี๋ยวจะ เอาจ้องไว้นะคะ เพื่อมีผู้ใดเห็นคือแอดนะคะตัวเลขนะคะใหญ่
หวยรัฐบาลไทย หวยรัฐบาลไทยวันที่หนึ่ง
ใหญ่
ตุลาคมวันที่หนึ่งเจ้าค่ะขอให้ตัวเลขเขาเด้อแม่ย่าเด
จ้าสิแมน้บ่แมนเนาะอันนี้ล่ะ
อ เฮาต่อมานี่สิแหละมาขอ
นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ เขาก็
อืมเพิ่งบุญบารมี
จะเอาแป้งมาลูบ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เคยได้นะคะ
อืม
นั่นแหละนะอิหยังก็ได้
สำหรับอัน งวดวันที่อันที่หนึ่งนี่แหละกันยาจะฮอดนี่แหละท่านผู้ชม
เนาะนี่ดิ นี่ดิมีมีรอยคนมา มามามาลูบเนาะตรงนี้เนาะ
เออแมนนะคะ บางเที่ยค่ะเพิ่นจะให้ก็มองเห็นเป็นเลขตัวต่อท่านผู้ชม
ป้า
เออเนาะเบิ่งเนี่ยได้ชุดสีส้มมา
เพิ่นนี่ก็ได้เด้
ศูนย์ห้าห้า
อืม
ใช่ยายดาวแม่ไปสิใส่
เสียบนี่เล่นบ่
ก็จุดธูปนะคะท่านผู้ชมเขาอีเด้งมาจุดธูปไปกันบอก
เสียบนี่เล่นเนาะ
มาถ่ายไหมผู้เราเก่าดอก
จุดให้ตัวแทนตัวแทนให้ตัวแทนจุดอืม
อืม เป็นจุดนะคะท่านผู้ชมเครื่องแต่งตัวเที่ยงไก่เพิ่นก็เต็มไปหมดนะคะ
เก้าดอกมันบ่
เพราะว่า
งามเนาะ
อืม ก็ต้องมีโชคเพิ่นก็เอาชุดสุดมานะคะ
เดี๋ยว ถ้าเอาอันนี้นั่นนี่ เอาตัวนี้ อันนี้ก่อน
อืมชุดนี่เนาะแต่ก่อนก็พากันคุยกันไว้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ว่าอยากได้เอามาให้
เจ็ด
อยากได้สีสมมาสั่นนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นเนาะ ที่ผู้ใดเอามาให้
เก้า
อืม
ก็จะมีโศกลาภไปได้เอาได้เอามาถวายเพิ่น
นี่แม่ตะเกาอยู่หม่องอยู่ละแม่ นะเอ้ยที่ขึ้นไปก็เห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเลยเด้อ
แม่ตะเคียนทองนะอัศราคำนะคะ
แม่ตะเคียนทองบุษราคำ
แม่ย่าจ๋าแม่ย่าจ๋า
แม่ย่าบุษราคำ
ฝากช่องแอดเดอร์เด้
คือเป็นกระมวลผล
อ มาขอโชคขอลาภแม่
เอา เนี่ย
ไปเป็นเงินครับ
มาเบิ่งอันนี้แปลก สิเปลี่ยนใส่ล่ะ
แม่ชิดแป้งใส่บ่ หือ
มาเบิ่ง คือว่าตุลาคมบ่เพิ่นก็ยังก่อไก่
เย่นี่เราบอก
อุ้ยแม่นอีหลีตุลาอีหลี
เย่บอกเพิ่นเย่บอกว่า
อืมตุลาแหม่
เออตุลา
เย่บอกว่าเดือนตุลาคม
เอา นะคะเอา
วันที่หนึ่ง
จ้าแม่นย่าแม่น
บ่ได้เว้านี่เด้ตุลาอีหลี
แม่นเย่บอกเพิ่นเมื่อกี้นี่เด้ก็ยังว่า
แม่น
เนี่ยขึ้นโทรศัพท์ซั่นเธอก็เบิ่งไงล่ะ
ขอหวยรัฐบาล ขอหวยรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งตุลาคม
เอาเพิ่นคือเขียนคือคือเป็นขึ้นจังซั่นอืม
คืออันสิแป้งใส่แบบเป็นคือยังตุลาหรือว่ากูลานี่แหม
อีเขียว
โอ้ท่านผู้ชมขอ
อีเขียว
เบิ่งคักๆเด้อตุลาเนาะโอ้นะคะ
เขียว
ค่ะย่าเพิ่นอาจจะเขียนแบบเอ่อตัวตัวโบราณนะคะ
อืม ตุลาคมนี่ล่ะเนาะ
เขียนคือแบบว่าอันเด็กน้อยหัดเขียนแหมเนาะ
อืม
เออเขียนเป็นตัวหนังสือขึ้น
ประหลาดแล้วเด้อแม่มาเบิ่งเลขขึ้นมั่งกลางเลย
สาธุสาธุสาธุ
ขอมันเอ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พึ่งพาบารมีแม่แหน่เด้อแม่เอ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้ ขอ ขออนุญาตเด้อ ขอมาขอบารมี แม่ย่าตะเคียนคำนะคะเอ้ย
แต่ว่าเดี๋ยวจะให้คนมีเส้นมาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมว่า
เมตตาเด้ อซอยลูกซอยหลานแม่
อันแอดมินเอาไปซิดแป้งใส่แหมท่านผู้ชม
วันที่หนึ่งตุลาคม
คือขึ้นเป็นจั่งซั้นเหรอเนาะ
อืม ประหลาดเลยล่ะเด้อนะคะท่านผู้ชม
ขอมาขอหวยรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ย่าเอ
เด้อ้แม่เอ้ยผู้ขอกับเพิ่น
ย
แต่ว่าอันนี้เป็นศูนย์ห้านี่
บุญบารมีแม่เด้ อ
ศูนย์ห้า
เจ้าไปซิดจั่งใดคือเขียนขึ้นจั่งซั้นล่ะแม่
โอ้เขาก็ซิดว่าสิ แปลกประหลาดคักนะคะ ก็จังกูมาหรือกูลานี่ละอันนี้ก็บอกให้กันฟังเนาะนะคะท่านผู้ชม นะคะ
ขอเพิ่งบุญบารมีแม่
อิติปิบูชาจะมหาราชาสัพพเสนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธ มามาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดีราโคนะโพพุทธายาสาธุสาธุเด้อแม่ยาตะเคียนทองมื้อนี้ลูกหลานมาขอโศกขอลาภขอพร
อืมศักดิ์สิทธิ์เนาะ
จ้าแม่นย่า
จุดธูปนะคะสามตัว
ว่า วันที่หนึ่งตุลาค่ะ
หนึ่งตุลาเด้อ
วันที่หนึ่งตุลาย่า
เอาอัน เดี๋ยวเขาก็รอเลขธูปนะคะท่านผู้ชมเนาะเขาก็มาเบิ่งหม่องนี้ซะก่อนนะเป็นประหลาดประหลาดเด้องวดนี้นะคะเพิ่นมีตัวหนังสือให้พร้อมนะคะ แม่นเลขหาบ่ยายดาวมังกลางบักใหญ่นะ
อืม
แต่ว่าเลขนั้นเห็นอยู่
อืมตัวใด
คือกำลังขึ้นมา
อืม
ก็มาผู้งาม ก็มาอยู่นำกันหลายคน ที่แต่มี
แล้วก็เสื่อนกันมาอยู่นั่นตัวเนาะ นี่เป็นตัวเลขบ่ล่ะเจ้
เพิ่นว่ากูมาหรือตุลาเนาะ
อืม
อยู่กันหลายคนเด้อ
จ้าจ้าฮู้แล้วเด้ อย่ามา
ที่จะผู้งามๆเนาะไม่ได้มาอยู่
บ่
ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อขอเพิ่งบุญ
เอ้าประหลาดประหลาดทั้งหมดนี้นะคะท่านผู้ชม
ตาก็มาขอหวยรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งตุลาคม
มีฮอดตัวหนังสือ อืม
อันยาเอ้ยก็
มารอลุ้นเลขธูปเนาะ
ก็จะได้เด็กผู้ในยากนะจะมาพึ่งพาบุญบารมี
อืมบ่ได้มาโดนแล้วเด้
ยาจังซี่ละอืม
ค่ะย่า
อิหยังก็ได้
บ่ได้มาโดนแล้วของหวานก็บ่
อืม
เห็นเลขบ่ล่ะเจ้
ได้ซื้อมาให้
เห็นอยู่
บ่ทันได้มีโชคมีลาภเลยบ่ได้ซื้อมาให้ย่า
ผู้ใดเขาเจ้าซื้ออันนั้นมาซื้อชุดขาวมาให้เพิ่นเห็นบ่ล่ะเต็มอยู่
อืมพระเจ้าโศกมัน
เขาเจ้าถือบนถือล่าง
อ้าเพิ่นผมยาวเด้
มีคนโชค
ผมยาวคือจังเลขห้า
เออเห็นตัวเดียวกันกับข่อยตอนนั้นเขาก็เห็นศูนย์ห้า
อืม เห็นเลขศูนย์เห็นเลขห้า อืม แต่ว่าสิขึ้นมาอีกจะได้ตัวเลขกำลังสิขึ้นมา
อืมตัวเลขกำลังขึ้นมานะคะท่านผู้ชม
อืมอืมกำลังสิขึ้นมาอีกตัวเลข แต่ว่าเห็นศูนย์ห้า ข้างนี้ก็ศูนย์ห้า
เออเห็นตัวเดียวกันนะคะเพราะว่าแอดมินก็เห็นศูนย์ห้านะคะ
ข้างนี้ก็ศูนย์ห้า
ตาเพิ่นใหญ่คักเนาะ
อืม
อืมตาเพิ่นเหลี่ยมมันไง
อันนี้ก็เป็นแนวทางเขาก็รอเลขถูกก่อนเนาะนะคะ
อืม นั่นแท้
หาเนาะ
อื
ก็ของอยู่ของกินก็
ม
บ่ได้เอามาให้ย่า
อืม นะโชคลาภเพิ่นน่ะยังมาหายาเพิ่น
ก็ว่าจะมีโชคก็ว่าจะได้ซื้อของหวานมาให้
อืม ไปโชคไปลาภวันที่หนึ่งพุ่นล่ะยังมาหาเออยาเพิ่น
เคยมัก เอาอันใดเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยเด้อ
เพิ่นยิ้มเด้อีเล่
อืมเพิ่นยิ้มบ่
เพิ่นยิ้มเออนี่เด้นี่เด้หน้าเพิ่นนี่
อืม
อื
นี่นี่
ม
นี่เพิ่นยิ้ม เพิ่นยิ้มอยู่ อ่าขอสู้ขอลาภเพิ่นลา
ที่ผ่านมา มาขอโชคขอลาภอันใดเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยเด้อแม่ย่าเจ้าขา
อ่าถือเลขวันที่หนึ่งตุลาคมลูกหลานก็ สิได้ ซื้อของออกของหวาน
เฮ็ดจั่งใดล่ะ มนุษย์สานังบางครั้งก็บ่รู้เรื่องหยังเดะ
มาถวายเจ้าค่ะ อืมมีหยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด
อืม ก็ขออ้โหสิ
อ อืมผู้ขากะมนุษย์หน้าสานั่งกะบ่ฮู้หยังกระดอดอก
อ้าวเปิดโชคเปิดลาภให้ขึ้นมาตัวใหญ่ๆ เออ
อืมแต่ว่าข้างหน้านั่น
เห็นย่าแล้วเอาย่ามาแล้วก็
ข้างหน้าเห็นอยู่
อืม
งวดวันที่หนึ่งตุลา
ข้างหน้าคือเป็นจั่งซั้น
เห็นยังล่ะเต้
ข้างหน้าเป็นเลขเจ็ดกับเลขศูนย์กับเลขห้า
อื
อืม
มนี่ก็เกิดขึ้นได้เนาะ
อืม มันเป็นเลขเจ็ดกับศูนย์กับห้า
เห็นตัวเดียวกันข้อยก็เห็นศูนย์ห้ามังกลางข้อยก็ได้
อืม
ย่าเห็นแล้วย่าเห็นแล้วกูมา
อ๋อเรามาฝึกงานแต่เรายิ้มปุยปุยอยู่
กูมา มาทางนี้สิเห็นคำว่ากูมา
อื
อืม เรายิ้มแต่
ม
นะ
ว่าแต่ว่ามันสิมีขึ้นอีกตัวหนึ่ง
กูมา
สิเห็น
แม่นท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ได้เงินผู้ขาซิดแป้งใส่ไว้ก็จังว่ากูมาหรือจังใดล่ะประมาณคือตุลานะคะแต่ว่า
อืมแม่นมาทางที่มา
ศูนย์ห้าตัวบางใหญ่มังกลางนะคะ
ศูนย์ห้ามันเนาะ
อื
หาบ่นี่
มแม่น
ป้า
ตัวบักใหญ่เลย
เด็กหาเบิ่งอยู่ในกล่องจังชัดนะคะท่านผู้ชมหาบักคักนี่
ห้ากับศูนย์ ห้ากับศูนย์ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอ้ยนะคะ
อืมห้ากับศูนย์ตัวบักใหญ่หนึ่งอืมรอรุ่นเลข
เดี๋ยวก็รอรุ่นเลขถูกน้ำเด้อนะคะท่านผู้ชมบางเที่ยเพิ่นก็ให้เลขถูกสามตัวเด้
แม่น
เฮ็ดมางวดหกหนึ่งก็มาเอา
เบิ่งท่านผู้ชมค่ะสิแป้งลงเนาะ
อืม
เพิ่นก็เป็นคนโบราณนะคะเขียนก็สินี่จัก
เออ
โอ้
หน่อย
แปลกๆนะคะมีแปลกประหลาดมาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมสิแปลงใส่กับตัวหนังสือขึ้น
แต่ว่าตาเพิ่นมาขึ้นมาคักมาแน่แท้
แต่ว่าเพิ่นยิ้มเพิ่นยิ้มเพิ่นแง้น
เนาะ
อ่าส่วนท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเด้อแต่ว่าแอดมินเห็น
หนาวสิเพิ่นยิ้ม ผมยาวผู้งาม
ศูนย์ นั่นบัดนี้มันเป็นสี่ห้ายีดามาขึ้นมาเบิ่ง เลข สี่ห้า สี่ห้าหรือศูนย์ห้านี่ล่ะมันขึ้นสี่มา
จักเยเยเห็นนั่นห้าศูนย์อยู่
บอก
อืม
คันเห็นนำกันก็คือกันอยู่เด้แต่ว่าแย่เห็นนั่นนั่นกันนะคะท่านผู้ชม
อืมเห็นห้าศูนย์คือเก่าอยู่ ยังเห็นตัวเก่าอยู่
เราก็รอเลขถูกก่อนนะคะเลขถูกก็มาแล้ว
มันแปลกมาก
โอ้ยแต่เก่าเลขถูกงวดก่อนเพิ่นให้ฮอดหกหนึ่งข่อยถือสิบบาท
ที่ อืม
อาหารทำวิชาประโยชน์
ทิ้งขยะนะ
เราก็รอลุ้นเลขถูก
อาหารทำประโยชน์
ไม่ ทิ้ง
เนาะนะคะ
ขอพุทธธรรมสังฆะโสนี้
ขยะหน้าแทน
คนใดๆที่ชั่วผู้ขาท่านผู้ขอแบ่งเป็นให้แม่ย่านำเด้อขอแม่ย่ามีแต่ความสุขขอให้แม่ตะเคียนอยู่ณที่นี้เทพเทวดาที่ปกปักรักษาณที่นี้มีความสุข
แล้วข้าวรถมันผ่านมา
มีบารมีผู้ขา
โอ้ยเดี๋ยวนี้ถูกสีส้มกันเจ้าถือเด้อ
ช่องแอดเต้ยก็มาขอพึ่งพา
เด่นเนาะ
ทีนี้เดี๋ยวทุกข่อยได้มาให้เพิ่นสอง
บารมีเด้ อเฮ็ดยูทูบปู
อืม
ก็ขอให้ผู้ขาเอาตัวเลขที่เห็นนี้ไปเป็นตัวเลขแนวทาง
มีโชคมีลาภก็ซื้อมาถวาย
ให้มีโชคมีลาภเด้อสาธุสาธุ
โชคได้ลาภให้ผู้ใหญ่ซื้อมาถวายเพิ่นอยู่ โอ้มัน ว่า
นี่ดาวพันหนึ่งบ่ได้นี่สุดนี่แม่นอยู่เด้เอฟซีส่งเงินมาทุกข่อยบ่ได้ใส่จักบาทได้อยู่ทุกข่อยจกคืนข่อยก็ถือได้อยู่เด้คนละสิบห้าบาท
จะมาแดงจึ้งครึ่งให้แม่ย่าจ้า อ่ะมาแล้วก็ ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นคักๆหน่อยเด้อ
เออ แต่มันถือแต่มันถือวันที่หนึ่งตุลาคมผู้ขาสิซื้อชุดไทยสีฟ้ามาถวายเด้อผู้ขามักสีฟ้า
อุ้ย มีคนอยากได้สีฟ้าอยู่คนอยากได้สีฟ้าอยู่เนาะเด้เนาะ
ผู้ขามักสีฟ้าผู้ขาเตรียมซื้อมา
อืม
ตอนเขาว่าเสือสีฟ้ามาให้เพิ่นเนาะบ่ได้
ถวาย แม่ย่าเพิ่นเออ คือให้ผู้ขาถือเออวันที่หนึ่งตุลาคมผู้ขาโชคหมาน ค่ะค่ะ มักสีฟ้า
จะบอกให้แม่เพิ่นลองโซ่กันนะ
ซื้อชุดสีฟ้าชุดไทยมาถวายเด้อ
แม่เพิ่นได้ใส่สุดงามกัน
เดี๋ยวผู้ขาถือวันที่หนึ่ง กันยาอ๋อวันที่หนึ่งตุลาผู้ขา
อ่ะให้แม่เพิ่นได้ใส่
ซื้อมา วันที่หนึ่งตุลาคมเจ้าค่ะ เจ้าของถือถือถือ มาถวายผู้ขามีโชคมีลาภอืม วันที่หนึ่ง
สองมาแล้วนะคะ
ขึ้นมาจะเลขถูกนะคะ
ไม่ยาก
ว่าแต่อันเดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้กันนะคะผู้ชม
ท่านผู้ชม
คน
มันเป็นแปลกๆไหม
สลา
ผู้ขาสิแปลงใส่มันเป็นคือจังจังใดบุตัวหนังสือก็ขึ้นเพราะตัวหนังสือนะคะ
อืม ขึ้นเนาะ
แล้วก็ตัวเลข
โอ้ยแปลกประหลาดคักนะคะท่านผู้ชม กูมานะคะศูนย์ห้านะคะ ส่วนแอดมินเห็นเนาะส่วนมาดามเห็นก็เห็นศูนย์ห้านำกันเนาะโอ้ยท่านผู้ชมประหลาดคัก กูมาศูนย์ห้าคนว่า
ตัวบักใหญ่มากกลางเอ้ยก็เป็นจังซั่นซิดแปลงใส่นะคะผู้ชมประหลาดคักหมดเลย
ถูบ่เพิ่นบอกให้ถูบ่แม่
บ่ต้องถูเพิ่นแล้วเฮาสิใจเอาไว้จั่งซั้นล่ะบ่ต้องไปไหว้เพิ่น
ฮะ เพิ่นบอกให้ถูบ่ดาว
อืมฮึ
อืม
บ่ต้องถู
มื้อเจ้ายังเห็นตัวเก่าบ่
บ่ต้องไป บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังเพิ่นแล้วเอาไว้จั่งซั้นแล้วเนาะ อ่ะนะคะท่านผู้ชมเห็นศูนย์ห้านะคะ
เนาะ แล้วอยากถูเขาก็
ที่เบิ่งรอลุ้นเลขธูปต่อนะคะย้ายย้ายย้ายมาต่อเลขธูป
สิใส่หมอง ขอ สิขอเพิ่นนั่นนั่น อันนั้นกันนะ ขอหมอง แม่เพิ่นนั่นนั่นกันนะ
แปดสองนะคะ
เออขออนุญาตเลย
แปดสองอย่างละแม่โอ้แปดสองหนึ่ง
แม่เอ้ยขออนุญาตที่แจ้ง
เลขธูปแม่ย่าตะเคียนทองเด้อนะคะท่านผู้ชมแปดสองแปดนะคะกันเท่าตัดก็เป็นสองแปดแปดสองนะคะบางเทื่อนะคะกับเขาเลขธูปของแม่ย่าตะเคียนทองบุษราคำนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อนะคะ นะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะแปดสองแปดส่วนที่เห็นอยู่ในนั้นก็เป็นศูนย์หานะคะท่านผู้ชมนะคะ อ่ะนี่ท่านนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะ